ดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับโอ้โหตอนนี้นะฮะโทรศัพท์นะฮะตอนนี้ขอโทษครับโทรศัพท์มีปัญหานิดนึงพี่นะครับโอ้โหแบบวันนั้นเดือดเลยพี่นะครับวันพระปิดตานี่เดือดเลยพี่บอกเลยว่าร้อนแรงกันจริงๆพี่สำหรับวันนี้ครับเรามีพระนะฮะวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานะครับแต่พี่ๆที่เข้ามาใหม่นะฮะและเพิ่งมารับชมนะครับวันนี้นะครับน้องนะฮะนี่ไปเลี่ยมกรอบนะฮะเลเซอร์ขุดเงาและพ่นทรายมาให้พี่นะครับแล้วที่สำคัญนะครับกันน้ำให้ด้วยนะพี่นะฮะทุกองค์นะครับย้ำเลยว่ากันน้ำครับเป็นกรอบทองนะครับเป็นกรอบทองเลเซอร์นะครับนะเป็นทองสูตรนะครับนะฮะแต่ลอกยากนิดนึงครับนะเพราะนะฮะทางร้านเนี่ยครับนะเป็นพ่นเคลือบแก้วให้ด้วยพี่นะพ่นเคลือบแก้วให้ด้วยเลยพี่แล้วที่สำคัญนะครับเลี่ยมกันน้ำให้ด้วยครับนี่จะลอกยากนะครับแต่บอกเลยว่าสวยมากพี่นะฮะสวยมากครับบวกรวมไปกับพระผมบอกเลยว่าราคาย่อมเยานะฮะผมบอกเลยว่าราคาย่อมเยานะฮะแน่นอนพี่นะครับเดี๋ยวมารับชมเลยพี่นะฮะมารับชมกันเลยพี่รายการที่1กันเลยครับนะ ถ้าหากนะพี่นะฮะชอบถูกใจรายการไหนนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันเลยครับองค์แรกนะพี่นะฮะ มาองค์ที่1ครับองค์ที่1มาเป็นรุ่นนี้นะครับนะเป็นรุ่นนะฮะปิดตาพังพระการนะครับย้ำนะครับว่ามีกล่องทุกองค์นะครับการตีแท้จากวัดเลยนะครับรายการนี้ครับมาลุยกันพี่นะครับ นี่ครับรายการนี้ครับเป็นพระปิดตาพังการครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเลขค้นเบอร์418นะครับเลขค้นเบอร์418นะพี่จ๋านี่โอ้โห นะฮะรายการนี้เป็นอีกหนึ่งรายการนะฮะยอดนิยมพี่เป็นอีกหนึ่งรายการยอดนิยมพี่องค์นี้นะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้พี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่ นี่ฮะ รายการนี้นะครับแบ่งปันพี่น้องนะครับที่700บาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่700บาทนะครับนะฮะสวยๆแบบนี้พี่ชายนะครับถือฝากลูกฝากหลานได้ครับกล่องมีครบนะครับแท้จากวัดนะฮะการันตีแท้จากวัดเลยครับนะรายการนี้นะพี่ชายนะครับลุยกันต่อพี่รายการที่2ครับรายการที่2ครับก็เป็นเนื้อทองฝาบาทเหมือนเดิมพี่นะครับเลยเป็นรายการเนื้อยอดนิยมครับเลี่ยมกรอบทองมาสูตรให้เรียบร้อยแล้วพี่นี่เลขค้นเบอร์464ครับนะนี่ครับเป็นกรอบเลเซอร์นะครับพ่นทรายพี่นะครับเป็นกรอบเลเซอร์พ่นทรายแล้วก็เลี่ยมกันน้ำพี่แล้วก็พ่นน้ำยาเคลือบแก้วให้นะครับเพื่อป้องกันการลอกพี่นี่ครับนะฮะสวยๆแบบนี้เลยพี่นะฮะ700 บาทนะครับรายการที่2ต่อมารายการที่3ครับรายการที่3เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะฮะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับเลขค้นเบอร์1059นะครับเลขค้นเบอร์1059นะครับเนื้อมหาชนวนนะครับเปิดอยู่ที่600 บาทนะครับเนื้อมหาชนวนเปิดอยู่ที่600 บาทนะพี่ชายนะครับพร้อมจัดส่งฟรีนะฮะทุกบ้านพี่นะฮะทั่วไทยกันเลยนะครับรอมาครับเป็นรายการลมดำพี่รายการนี้นะครับเปิดอยู่ที่600 บาทนะจ๊ะ เฮ้ยแป๊บนึงนะพี่นะ เฮ้ยพี่ เฮ้ย รายการนี้เลขค้นเบอร์18นะครับโอ้โห เลขค้นเบอร์168พี่ นะฮะ โอ้โห สุดโอ้โหเป็นหนึ่งพี่นะสะท้อนไฟสะท้อน นี่พี่ เลขค้นเบอร์168นะครับรายการนี้นะครับนะ600ไม่ได้แล้วพี่ <laughs> นะฮะ รายการนี้600ไม่ได้แล้วพี่จ๋านี่ครับรายการนี้เนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับรายการนี้นะครับผมขอนะครับคนที่รับได้นะพี่ผมขอคนที่รับได้นะครับ ผมขอ 1,000 บาทจัดส่งให้ฟรีครับนะผมขอ 1,000 บาทครับรายการนี้เลขค้นเบอร์168พี่รายการที่4ครับต่อมารายการที่5ครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับผิวไฟโบราณครับเลขค้นเบอร์1542ครับเลขค้นเบอร์1542พี่ด้านหน้าคมๆสวยๆอย่างนี้เลยด้านหน้าคมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่จ๋าเนี่ยรายการนี้เนี่ยพี่600 บาทนะครับนะ600 บาทจัดส่งให้ฟรีครับพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6กันเนื้อเป็นเนื้อทองแดงเหมือนเดิมพี่ชายนะครับเลขค้นเบอร์10ไปหนึ่งพี่นะฮะเลขค้นเบอร์107 107อะไรเอ่ย1076นะครับนะฮะ1076พี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับที่600 บาทพี่ชายพร้อมใช้เลยนะ600 บาทพี่พร้อมใช้งานได้เลยนะครับนะผมบอกเลยว่าสวยๆอย่างนี้พี่นะครับสวยๆอย่างนี้พี่นะเก็บไว้ใช้นะฮะนะพี่นะนี่ มาลุยกันต่อพี่ไปกันต่อครับรายการต่อไปนี่ครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับเป็นเนื้อพิมพ์เล็กครับนะเป็นการแจกในพิธีครับนะสวยๆอย่างนี้พี่นะครับเหรียญสวยๆแบบนี้ครับนะเป็นเนื้อทองทิพย์ครับนะใช่ไหมพี่อันนี้นะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับนี่ ฮะเนื้อทองทิพย์สวยๆพี่นี่ครับเนื้อทองทิพย์สวยๆเลย นี่ฮะ เลขค้นเบอร์นะครับนะไปแจกในพิธีนะครับเลขค้นเบอร์848ครับเลขค้นเบอร์848พี่รายการนี้นะครับนะขอแบ่งปันพี่น้องนะครับที่นะฮะ500 บาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่500 บาทพี่เอาไปพร้อมใช้กันได้เลยนะครับโอ้โหพี่สวยๆแบบนี้นะพี่จ๋านี่ครับรายการนี้500 บาทนะครับนี่รายการที่6ได้7พี่ ต่อมารายการที่8ครับเป็นเนื้อทองของฝาบาทเหมือนเดิมพี่นะเลขค้นเบอร์3757นะครับเลขค้นเบอร์3757นะฮะให้ห้อยเด็กกำลังดีพี่ห้อยเด็กห้อยกำลังดีห้อยผู้หญิงกำลังน่ารักครับนี่ผมบอกเลยนะฮะซื้อฝากลูกฝากหลานได้พี่นะฮะรายการที่8นะฮะ500 บาทนะครับ500 บาทนะพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับเป็นรายการที่9ครับรายการที่9ครับเนื้อทองฝาบาทเหมือนเดิมพี่นะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทเหมือนเดิมพี่เลขค้นเบอร์1093ครับเลขค้นเบอร์1093เนื้อทองฝาบาทสวยๆแบบนี้พี่นะครับรายการที่9ฮะ500 บาทนะครับต่อมาพี่รายการถัดไปนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับองค์สุดท้ายนะครับเนื้อทองฝาบาทองค์สุดท้ายครับองค์ที่10นะครับเลขค้นเบอร์1095ครับเลขค้นเบอร์1095พี่นะฮะสวยๆแบบนี้ก็กล่องมีครบเลยนะครับกล่องมีครบนะครับนะฮะนี่รายการที่10นะครับ500 บาท ต่อมารายการที่11ครับเป็นเนื้อรมดำนะพี่จ๋านี่ครับเป็นเนื้อรมดำนะพี่จ๋านี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเฮ้ยไม่ใช่ ใช่ไหม ชนวนพี่ขอโทษพี่นะฮะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เลข code number 3002นี่ครับเป็นเนื้อมหาชนวนเลข code number 3002นี่ครับรายการที่11นะพี่500 บาทนะครับลองเลือกชมดูนะครับต่อมารายการที่12พี่นะฮะรายการนี้ก็เนื้อมหาชนวนนะครับ เลข code number 4268นะครับเลข code number 4268นะครับนี่ฮะเหรียญในพิธีนะครับนะเหรียญในพิธีพี่นะครับรายการนี้รายการที่12ครับ500 บาท ต่อมาเป็นรายการที่13ครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับนะฮะรายการนี้เป็นงานพิมพ์รูปหล่อครับเป็นงานพิมพ์รูปหล่อพี่โอ้โหมองหาเลขไม่ได้รายการนี้หาเลขไม่เจอพี่นะครับเป็นงานแจกในพิธีนะครับเนื้อมหาชนวนมวลสารแจกในพิธีนะครับเลขผมไม่แน่ใจครับนะเลี่ยมบังไว้อยู่นะเลขผมไม่แน่ใจเลี่ยมบังไว้อยู่พี่รายการนี้ครับเปิดแบ่งปันพี่น้องในราคาเบาๆพี่ดีครับเปิดแบ่งปันพี่น้องในราคาเบาๆครับนะรายการนี้นะฮะเป็นเหรียญรูปหล่อนี่ครับเป็นเหรียญรูปหล่อครับรายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องที่500นะฮะแบ่งปันที่500 บาทนะครับเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับ ต่อมารายการที่4ครับรายการนี้เนื้อมหาชนวนพี่นะ500 บาทเหมือนเดิมพี่นี่ครับ500 บาทเหมือนเดิมครับนี่ฮะ มีอยู่2องค์พี่นะต้องลุ้นเลขกันเองนะเลขอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับรายการนี้พี่นะรายการที่14พี่500 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายต่อมาเป็นรายการที่15ครับรายการที่15ครับเป็นเนื้อรมดำขุดเงาครับนะรายการนี้เป็นรายการจองนะครับเป็นเนื้อรมดำขุดเงาพี่นะฮะเลขทับนิดหนึ่งพี่นะฮะเลขถูกทับนิดหนึ่งพี่เนี่ย โอ้ยเห็นอยู่รายการนี้เลข code number 644ครับ รายการนี้เลข code number 644พี่รายการนี้นะครับขอแบ่งปันพี่น้องนี่ครับขอแบ่งปันพี่น้องที่550 บาทครับขอแบ่งปันพี่น้อง550 บาทครับรายการนี้เนื้อรมดำครับ ต่อมารายการที่16ครับนะเป็นเนื้อรมดำเหมือนเดิมพี่นะครับมาดูเลขโค้ดกัน เนื้อรมดำเนี่ยดูเลข code number 639ครับรายการนี้550 บาทนะครับรายการนี้550 บาทครับพี่ชายนี่ครับนะฮะ ปกติ600นะพี่นะ EP นี้พิเศษให้นะครับยามเช้านะฮะ เราต้องขอโทษด้วยพี่นะฮะใครจองปิดตาไม่ทันพี่โอ้โห ร้อนแรงจริงๆครับมาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่17นะครับรายการที่7เนื้อมหาชนวนมวลสารครับนี่ เลข code number ครับ เลข code number พี่856ครับเลข code number 856พี่เนื้อมหาชนวนนี่ครับ นี่ รายการที่เปิดไปที่400 บาทนะครับเปิดไปที่400 บาทนะครับ ต่อมารายการต่อไปครับเป็นรายการที่18นะครับรายการนี้ก็400 บาทครับเนื้อมหาชนวนพี่เลข code number 870นะครับเลข code number 870ครับเนื้อมหาชนวนพี่รายการที่18นะครับ ต่อมารายการที่19ครับนะฮะรายการที่9เป็นเนื้อมหาชนวนเหมือนกันพี่เลข code number 820ครับเลข code number 820ครับเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่สวยๆแบบนี้นะครับนะรายการที่19นะฮะต่อมารายการที่20นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับรายการที่20เลข code number 12689นะครับเลข code number 1269ครับนะฮะเนื้อทองแดงผิวไฟพี่นะฮะ400 บาทนะครับยกคู่700 บาทครับนะมาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับ3องค์สุดท้ายครับเป็นเนื้อลมดำครับนะรายการที่21ครับ รายการ21ครับเลข code number 265ครับนะฮะเลข code number 265พี่นะฮะสวยๆอย่างนี้เลยรายการ21นะครับต่อมาการ22ครับนะฮะเลข code number 278ครับเลข code number 278ครับเนื้อลมดำพี่ นะฮะต่อมาครับเป็นรายการถัดไปครับรายการสุดท้ายครับรายการ23เลข code number 207พี่นะฮะเลข code number 207พี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับรายการ23นะครับนะฮะถ้าหากชอบพี่ชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยยังไงวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพี่ขอบคุณมากๆครับ